ให้คะแนนปากกา Dolly Eye สี่ตัวที่ใช้เป็นประจำ ตัวแรกเลยตัวนี้จะเป็นปากกา Dolly Eye ของจีวาน่าเส้นสีน้ำตาลเขา ตัวนี้ก็คือปังให้อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ คือมันเขียนง่ายมาก แล้วเส้นสีน้ำตาลเขาอะเส้นแบบชัดนะคะ ส่วนปากกาหัวเนี้ยเป็นเนื้อ shimmer แล้วแบบหัวเขาแบบ คือหัวคือหัวมันกำลังพอดีเลยนะคะ คือเหมาะกับตาเราเขียนง่ายมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้คือปางใช้นานมาก น่าจะแบบปีกับสองปีแล้วมั้ง คือตั้งแต่ออกใหม่ๆเลย จนตอนนี้ก็แบบยังใช้อยู่แต่ว่าใช้ไม่ค่อยบ่อย ตัวนี้จะเป็นปากกา Dolly Eye ของชิลทูนะคะ ที่ปางใช้บ่อยจะเป็นเบอร์ ศูนย์สอง ไอ้ตรงฝั่งสีน้ำตาลนะที่ลากเส้นนะเขาจะเป็นหัวเมจิกเหมือนเราเขียนอายไลเนอร์เส้นเล็กเขียนง่ายแต่ว่าสีน้ำตาลนะมันไม่ค่อยเข้ม เหมือนเหมาะกับคนแบบผิวขาวเลย ถ้าถ้าผิวขาวอะลากเส้นสีน้ำตาลไปมันจะเห็นชัด อันนี้ปางรู้สึกว่าเส้นสีน้ำตาลมันไม่ค่อยเข้ม แต่ถ้าเป็นหัวอันนี้เขาอะหัวที่เราวาด Dolly Eye สีขาวเนี่ย เส้นมันดีแต่ก็มีเขียนแบบสะดุดบ้างนะคะ เป็นแบบปื้นๆบ้างสะดุดบ้างตกร่องบ้าง Dolly ชิลทูนะคะ ปางให้อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Sky Eye อันนี้คือออกมาแบบล่าสุดเลย เขาเป็นหัวฟองน้ำนะคะ คือตัว Dolly เขาจะเป็นหัวฟองน้ำมันเขียนง่ายมาก คือเขียนแล้วเหมือนไม่ได้เขียน ตัวเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ต้องการ dolly ชัดแล้วก็มือใหม่อย่างเงี้ย คือเขียนได้ง่ายมาก ปางให้อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ สุดท้ายนะคะที่ใช้เป็นประจำเลย ตัวนี้จะเป็นปากกา Dolly Eye ของลากาสสีที่ใช้บ่อยก็คือจะเป็นเบอร์ ศูนย์สอง อันนี้คือให้เต็มร้อยเลย เพราะปางชอบมาก เขียนลื่นไม่มีสะดุดนะคะ สีน้ำตาลนะคะ ที่วาดเส้นก็สีเข้ม คือเขียนง่ายมากคือวาดเส้นได้ง่ายเขียนง่ายนะคะ มือใหม่ก็คือแนะนำเลยตัวนี้ แล้วแบบไม่ตกล่องเลยตัวเนี้ย ปางก็ใช้เป็นของลากาสเนี่ย แบบมัน smooth ไปเลยอะแล้วทุกคนให้คะแนนแต่ละตัวกันเท่าไหร่หรือว่าตัวไหนเป็นเบอร์หนึ่งในใจ